สวัสดีเด็กป สี่ นะคะ ต่อหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด เนาะเป็นเรื่องเส้นเวลาหรือการหาระยะเวลาหรือเวลานะคะ ด้วยการใช้เส้นเวลานั่นเองนะคะ เขาให้เวลาที่นนทำกิจกรรมมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือตอนเช้านะคะ ไปจนถึง กิจกรรมสุดท้ายก็คือตอนเลิกเรียนว่ายน้ำตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็หรือก็บ่ายสามเนาะห้าสิบห้านะคะ เริ่มตื่นนอนตั้งแต่เจ็ดโมงเขาให้เวลาทำกิจกรรมมาตั้งแต่เจ็ดโมงยาวไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเลยนะคะ ให้เวลาทำกิจกรรมให้ตัว กิจกรรมมานะคะ แล้วก็บอกว่าทำกิจกรรมตอนกี่โมงนั่นเอง อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็จะมาเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูเส้นเวลานะคะ ข้อหนึ่ง ตั้งแต่เวลาที่นนท์ตื่นนอนนะคะ เพราะฉะนั้น เขาต้องการ อ่ะนนท์ตื่นนอน เวลาที่นนท์ตื่นนอนคือตอนไหน ตอนเจ็ดโมงนะคะ จนถึงเวลาที่นนท์วิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที คำถามคือเขาถามหาระยะเวลาว่าระยะเวลาเนี่ย เป็นระยะเวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงกับนาทีนะคะ ก็คือตั้งแต่ตื่นนอน ดังนั้นถ้าจะดูแบบเส้นเวลาคือเขาถามตรงไหน เขาถามตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนยาวมาจนถึงอันแรกเลย คือเวลาที่ออกกำลังกายนะคะ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูดึงส่วนนี้ออกมา อ่ะ มันก็จะเป็นเส้นเวลาหนึ่งเส้น ที่เริ่มต้นจากเวลาที่นนตื่นนอนคือ เจ็ดนาฬิกานะคะ ไปจนถึงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็คือเวลาที่เขาออกกำลังกายเสร็จนั่นเอง อ่ะ คำถามคือ ตั้งแต่เจ็ดโมงเนี่ยมาจนถึง แปดโมงยี่สิบห้าเนี่ย เป็นระยะเวลาเท่าไหร่นั่นเอง เวลาเราใช้เส้นเวลานะคะ เราก็จะแบ่ง ก่อน ก็คืออ่ะจากเจ็ดมาหา แปดโมงอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแค่จากเจ็ด มาถึงแปดมันก็เป็นหนึ่งชั่วโมงถูกไหม อ่ะเสร็จแล้วทีนี้เราค่อยมาดูว่าจาก แปดนาฬิกามาถึง แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ชั่วโมงไม่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแต่นาทีก็จะได้ว่าเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า นาที ดังนั้นเวลาที่เขาตื่นนอนมาจนถึงออกกำลังกายในช่วงเช้าเสร็จก็จะเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงกับ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็เอาคำตอบมาใส่ในข้อแรกได้แล้วนะคะว่าเขาใช้เวลาตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงกับอีก ยี่สิบห้า นาทีนั่นเอง อ่ะ ข้อสอง ถ้านนท์เริ่มทำการบ้านเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ก็คือตรงไหน ตรงนี้ถูกไหมคะ ก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ตรงนี้ อ่ะ มา ทำการบ้านเป็นระยะเวลา อ่ะ ทำการบ้านไป สามสิบ นาที เขาจะทำการบ้านเสร็จเวลาเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นถ้าเขียนแบบเส้นเวลา อ่ะ ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน อ่ะ สมมุติว่าเป็นเส้นเวลาหนึ่งเส้นเนาะ เราจะเริ่มต้นจากเวลาที่นนท์เริ่มทำการบ้านใช่ไหมคะ คือ สิบนาฬิกาสี่สิบนาที อ่า สิบนาฬิกาสี่สิบนาที แล้วเขาใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ เวลาที่ใช้ทำการบ้านคือ สามสิบ นาที อ่ะ ทีนี้เขาถามหาเวลาที่ทำการบ้านเสร็จนั่นเอง ข้อเมื่อกี้ไม่เหมือนกันนะ ข้อเมื่อกี้เขาให้เวลาเริ่มต้นกับเวลาสุดท้ายมา เขาถามว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ แต่คราวนี้เขาให้เวลาเริ่มต้นกับระยะเวลามา เขาถามหาเวลาสุดท้ายที่ทำการบ้านเสร็จนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเดินทางไปจนถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ก่อน อืม เพราะว่าเราไม่สามารถเอา สามสิบ นาทีไปบวกกับ สี่สิบ นาทีได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะเกินชั่วโมงไป ดังนั้น จาก สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีมาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเป๊ะเนี่ย ถ้าวาดแบบนาฬิกาเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ อ่าเนี่ย สิบนาฬิกา สิบนาฬิกาตรงนี้เก้า ตรงนี้สิบ สิบนาฬิกาเข็มสั้นก็จะชี้อยู่ระหว่างตรงนี้นะคะ เข็มยาว สี่สิบ นาที เข็มยาวก็จะชี้อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเข็มยาวมันเดินทางมาจนถึง เลข สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาทั้งหมดกี่นาที ชั่วโมงหนึ่งมันมี หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเดินทางจาก สี่สิบ นาทีมาหา หกสิบ นาที ตรงนี้ อ่า หกสิบ นาที เข็มนาฬิกาที่บอกเวลาจาก สิบ โมงก็จะเปลี่ยนเป็น สิบเอ็ด โมง เพราะฉะนั้นจาก สี่สิบ นาทีมาหา หกสิบ นาที เขาใช้เวลาไปแล้ว ยี่สิบ นาที แต่ยังทำการบ้านไม่เสร็จเพราะอะไร เพราะว่าเขาใช้เวลาทำการบ้าน สามสิบ นาที แสดงว่าเขาเหลือเวลาทำการบ้านอีกกี่นาที อีก สิบ นาทีถูกไหม เพราะฉะนั้นจาก สิบเอ็ด นาฬิกาตรงนี้นะคะ ใช้เวลาไปอีก สิบ นาที ก็จะมาจบเวลาสุดท้ายที่ สิบเอ็ด นาฬิกาสิบ นาทีนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า สิบเอ็ด นาฬิกาสิบ นาที อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อสาม คุณแม่ของนนท์ใช้เวลาทำอาหารกลางวัน หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ทำเสร็จก่อนเริ่มรับประทานอาหารกลางวัน สิบนาที คุณแม่ของนนท์เริ่มทำอาหาร กลางวันในเวลาเท่าใดนะคะ ข้อนี้เขาให้ ระยะเวลามานะคะ คือทำอาหารทั้งหมดชั่วโมงกับสิบห้านาที แล้วเขาบอกว่าพอทำเสร็จแสดงว่าเขาให้เวลาสุดท้ายมานะคะ ข้อเมื่อกี้ไม่เหมือนกัน ข้อเมื่อกี้เขาให้เวลาเริ่มต้นมา แล้วให้ระยะเวลา ข้อนี้ให้ระยะให้ระยะเวลาแล้วก็ให้เวลาสุดท้ายมา แต่ถามกลับย้อนไปหาเวลาเริ่มต้นนั่นเองนะคะ แสดงว่าเราจะต้องไปดูก่อนว่าเขาใช้เวลา ทำอาหารเนี่ยเสร็จเดี๋ยวนะ ทำเสร็จก่อน เวลารับประทานอาหารกลางวัน สิบนาที เราก็จะมาดูว่าเขาเริ่มรับประทานอาหารกลางวันเนี่ยตอนไหน สิบสองนาฬิกาสามสิบนะคะ ถ้าแม่ทำอาหารเสร็จก่อนที่จะเอามาตั้งโต๊ะ สิบนาทีใช่ไหม แสดงว่าแม่ทำอาหารเสร็จตอนเที่ยงเท่าไหร่ เที่ยงยี่สิบถูกไหมคะ เพราะว่า ระยะเวลาเขาบอกว่าเนี่ย อ่ะ ทำอาหารเสร็จตอน เที่ยง เอ้ยไม่ใช่ กินข้าว เริ่มต้นกินข้าวตอนเที่ยงครึ่งหรือ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แต่ทำอาหารเสร็จก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นเวลา สิบนาที แสดงว่าจริงๆแม่ทำอาหารเสร็จตั้งแต่ตอนเที่ยงเท่าไหร่ ต้องทำเสร็จตอนเที่ยงยี่สิบถูกไหมคะ เพราะว่าเขาทำเสร็จก่อนที่จะกินข้าว สิบนาทีนั่นเอง แสดงว่าเวลาที่ทำเสร็จก็จะเป็นเที่ยง ยี่สิบนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาใช้เวลาทำอาหารไปหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที อ่ะ คราวนี้เราจะมาย้อนเส้นเวลานะ อ่ะ อันนี้เป็น เวลานะคะ เวลาสุดท้ายที่ทำกับข้าวเสร็จคือ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนั่นเอง เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาย้อนเวลาถอยหลังกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะพาหนูย้อนเวลาไปหนึ่งชั่วโมงก่อน อ่ะ ทีนี้ถอยหลังเวลากลับนะ ไปหนึ่งชั่วโมงก่อน ถ้าย้อนเวลาคืนกลับมาหนึ่งชั่วโมง เวลาก็ต้องเป็นเวลาก่อนเที่ยงใช่ไหมคะ ก็คือ อ่ะ ตรงนี้เราจะเริ่มย้อนไปหนึ่งชั่วโมงก่อน อ่ะ หนึ่งชั่วโมงก่อนหน้าที่จะเที่ยงก็คือกี่โมง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้คือเวอร์ชั่นเข็มนาทีไม่เปลี่ยนเลยนะ หมายถึงว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงเป๊ะๆเลยนะคะ แสดงว่า หนึ่งชั่วโมงก่อนหน้าเที่ยงยี่สิบก็จะเป็น สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ทีนี้ อ่ะ มาพูดถึงเศษสิบห้านาทีบ้าง อ่ะ ย้อนต่อไปอีก สิบห้า นาที หมายความว่า นาทีจะต้องลดลงไปอีก สิบห้า นาที เพราะเราต้องการหาเวลาก่อนหน้านั้น ถ้าลดไปอีก สิบห้า นาที เศษนาทีก็จะเหลือแค่อ่ะ เวลาเท่าเดิมนะคะ แต่ว่านาทีลดลงอีก สิบห้า นาทีก็จะเหลือ อ่ะ สิบเอ็ดโมงห้านาทีนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็นเวลาเริ่มทำอาหารคือ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนั่นเอง อ่ะ ก็เอาไปตอบได้แล้วนะคะ อ่ะ ข้อนี้ตอบ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที อ่ะ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า น.นะคะ เวลาถามเวลาให้ตอบเป็นนาฬิกากับนาที ถามระยะเวลาให้ตอบเป็นชั่วโมงกับนาทีนะคะ อ่ะ ข้อสี่ ถ้านนท์เริ่มเรียนว่ายน้ำในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที เรียนว่ายน้ำเสร็จในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที จะเรียนว่ายน้ำเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ อ่ะ คราวนี้ข้อนี้จะคล้ายๆข้อหนึ่งนะคะ คือเขาให้เวลาเริ่มต้น กับเวลาสุดท้ายมา ว่ายน้ำเสร็จตอนนี้นะคะ แล้วก็เริ่มว่ายน้ำ เริ่มเรียนว่ายน้ำตอนนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ระยะเวลานะคะ ข้อนี้เราเอา เราเอาเวลาสุดท้ายเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ ลบด้วยเวลาที่เริ่มก็จะได้ตัวระยะเวลานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำแบบเส้นเวลาก่อนเนาะ เพราะว่าเขาให้เราฝึกใช้เส้นเวลา แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะลองเปรียบเทียบกับอีกวิธีหนึ่งให้นะคะ คือวิธีตั้งลบเนาะ ตั้งลบโดยการเอาเวลาสุดท้ายตั้งนะคะ แล้วก็ลบด้วยเวลาเริ่มต้น อ่ะ อันนี้เริ่มเรียนตอน สิบสี่จุดสี่ห้า ใช่ไหม อ่ะ ไปจนถึง สิบห้าจุดห้าห้า นะคะ เราจะมา เปลี่ยนเวลากันก่อนว่าเราจะเดินทางจาก สิบสี่จุดสี่ห้า พอ สิบสี่ แล้วก็ต้องเป็น สิบห้า นาฬิกาถูกไหม อ่า ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจาก สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้า นาทีมาหา สิบห้า นาฬิกา ตรงนี้ก็จะเวลาจะเปลี่ยนไป เข็มนาทีนะคะ จากตอนแรกมันเป็น สี่สิบห้า นาที ก็คือมันชี้ที่เลขเก้าเนาะ มันก็ สี่สิบห้า นาทีแล้ว มันก็จะต้องเป็น สิบห้า นาทีใช่ไหม เพราะว่าถ้าบวกไปอีก สิบห้า นาทีอ่ะ มันจะครบชั่วโมงพอดี แล้วเข็มชั่วโมงมันจะเปลี่ยนจากเลข สิบสี่ ไป เอ้ย ไม่ใช่เลข สิบสี่ จาก สิบสี่ นาฬิกาไปที่ สิบห้า นาฬิกา นั่นเอง พอ สิบห้า นาฬิกาเสร็จแล้ว ก็ ไปที่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้า นาที ชั่วโมงเท่าเดิมนะคะ ตัวที่เปลี่ยนคือนาที จาก ศูนย์ นาทีไปหา ห้าสิบห้า นาที แสดงว่าเขาใช้เวลาไป ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ดังนั้นเขาใช้เวลาไปทั้งหมด เท่าไหร่ กี่นาที ห้าสิบห้ากับสิบห้า หก เป็นเจ็ดสิบนาทีนะคะ อ่ะ เจ็ดสิบนาทีก็คือหนึ่งชั่วโมง คือหกสิบนาทีกับเศษอีกสิบนาทีนั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า หลังจากนนท์ว่ายน้ำเสร็จ ยี่สิบ นาที นนท์ก็เดินกลับบ้าน โดยใช้ระยะเวลาเดินทางเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที จะกลับถึงบ้านตอนกี่โมงนะคะ เราจะไปดูเวลาเริ่มต้นก่อนว่าเขาเรียนว่ายน้ำเสร็จ ยี่สิบ นาที เขาก็กลับบ้านนะคะ แต่ว่าเราจะต้องไปเริ่มต้นดูจากเวลาที่ว่ายน้ำเสร็จก่อนนะคะ ว่ายน้ำเสร็จแล้วเขาไม่ได้กลับบ้านเลย เขากลับหลังจากนั้น ยี่สิบ นาทีนะคะ ดังนั้นเราจะไปเริ่มที่เวลาที่ว่ายน้ำเสร็จก่อน เวลาที่ว่ายน้ำเสร็จก็คือเวลาที่เลิกเรียนว่ายน้ำใช่ไหม คือตอน สิบห้านาฬิกาสิบห้า ห้าสิบห้านาทีนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะตรงนี้นะคะ เขาเรียนเสร็จสิบ โทษโทษ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที อ่ะ ดังนั้นถ้าวาดเป็นเส้นเวลานะคะ อ่ะ เขาเรียนเสร็จนะ เรียนเสร็จตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที เขาเก็บของเก็บของนะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยทันทีนะคะ ไปอาบน้ำเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดนะคะ ใช้เวลาไป ยี่สิบ นาที อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะขยับไป ยี่สิบ นาทีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางอีก ยี่สิบห้า นาที เราจะเขียนเป็นสองครั้งนะคะ จะเขียนเวลา ยี่สิบ นาทีก่อน อ่ะ ทีนี้จาก ห้าสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ สิบหก ก่อน อ่ะ ตรงนี้นะคะ ขยักแรกปุ๊บ ตรงนี้จาก สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีมาจนถึง สิบหกนาฬิกานะคะ เปลี่ยนไปแค่ ห้า นาที อ่ะ แต่เราต้องการให้มันเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ นาที แสดงว่ามันขาดอีก สิบห้า นาทีนะคะ เฮ้ย เราเอาเวลาไปบวกกันเลยได้ไหม แล้วเดี๋ยวเราไปทีเดียว เอา ยี่สิบ นาทีตรงนี้ ยี่สิบ นาทีเวลาที่นั่งพักมารวมกับเวลาที่เดินทางกลับบ้านไปเลยดีกว่า เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ เขาต้องใช้เวลาตั้งแต่เรียนเสร็จนะคะ ไปถึงบ้านเนี่ย สี่สิบห้า นาที อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางทีเดียว สี่สิบห้า นาทีเลยดีกว่า ตรงนี้นะคะ เอาไป ห้า นาทีแล้วเนาะ ตรงนี้ได้ไป ห้า นาที แต่เราต้องการ สี่สิบห้า นาที แสดงว่าเราต้องเดินเวลาไปข้างหน้าอีก สี่สิบ นาทีนะคะ เราก็ข้ามไปได้เลย สี่สิบ นาที ดังนั้นตรงนี้เป็น สิบหกนาฬิกาแล้วก็ยังเป็น สิบหกนาฬิกาที่เท่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราจะเดินทางไปแค่ สี่สิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาสุดท้ายก็จะเป็น สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที คือเวลากลับถึงบ้านนั่นเองอ่ะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยนะคะว่า สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเนาะ อ่ะ อย่างรวดเร็ว ไปหน้าต่อไปนะคะ เรื่องการดูปฏิทิน เขาให้ปฏิทินเป็นเดือนพฤษภาคมนะคะ ของปีหกหนึ่งมา พฤษภาคมก็จะมี สามสิบเอ็ด วันเนาะ ไปดูที่โจทย์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูปฏิทินนะคะ ข้อหนึ่ง ครอบครัวของหญิงไปเที่ยวทะเลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ยี่สิบเก้าไหน อ๋อ อยู่นี่ อ่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็กลับในวันที่สาม เดี๋ยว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 โทษโทษโทษ ยี่สิบเก้า เมษา ลบก่อน ยี่สิบเก้า เมษา ยี่สิบเก้า เมษาต้อง ต้องเป็นตรงนี้ต่างหาก อันนั้น อันเมื่อกี้ที่ครูขีดมัน ยี่สิบเก้า พฤษภา โทษโทษ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ยี่สิบเก้า เมษา ก็คือก่อนที่จะพอมันสิ้นเดือนเมษาใช่ไหม มันก็มาขึ้นวันที่หนึ่งพฤษภาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเก้า เมษามันเลยอยู่ตรงนี้นะคะ ไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า แล้วก็กลับวันที่สาม วันที่กลับก็คือ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เขาไปเที่ยวนะคะ เขาถามแค่ว่าไปกี่วัน ดังนั้นเราก็ต้องไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหม ยาวมาเรื่อยๆจนถึงวันที่กลับคือวันที่สาม อ่ะ ดังนั้นระยะเวลาเขาใช้ทั้งหมดกี่วันคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ก็ตอบได้เลยข้อนี้ตอบว่า ห้า วันนะคะ อืม ข้อสอง ถ้าวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนของหญิงจะเปิดภาคเรียนในอีกสองสัปดาห์กับอีกสองวันนะคะ เขาถามว่าจะเปิด วันที่เท่าใด ถ้าโจทย์ถามว่าวันที่เท่าใดก็ต้องตอบเป็นวันที่นะคะ ตอบ เดี๋ยวเราตอบเดือนตอบพศเข้าไปด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้นไปเริ่มต้นจากวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ ก่อน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ นะคะ วันที่ สามสิบ ก็คือตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้น โรงเรียนของหญิงจะเปิดภาคเรียนในอีกสองสัปดาห์ อ่ะ สองสัปดาห์คือกี่วัน สองสัปดาห์คือเจ็ดวัน แล้วก็อีกสองวัน บวกสองวันเข้าไป เพราะฉะนั้นหมายความว่าอีกกี่วัน เฮ้ย โทษ เจ็ดวันได้ไง สองสัปดาห์ก็สิบสี่วันสิ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบนับเจ็ดวันแล้ว อ่ะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นสองสัปดาห์คือสิบสี่วันเนาะ ดังนั้น สิบสี่ กับสองวันก็คืออีกสิบหกวันนั่นเอง อ่ะ ดังนั้นก็นับไปเลยอีกสิบหกวันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เออ แล้วมันจะเปิดวันที่สิบหกหรือวันที่สิบเจ็ด มันก็ต้องเปิดเรียนในวันที่ เขาบอกว่าจะเปิดในอีกสองสัปดาห์สองวัน สองสัปดาห์สองวันก็แสดงว่าวันนี้นะคะ สิบหก อ่ะ ข้อนี้ก็ตอบ สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวลบข้างบนก่อนอ่ะ ข้อสาม คุณพ่อของหญิงออกกำลังกายทุกวันอาทิตย์อังคารพฤหัส จะออกกำลังกายทั้งหมดกี่วันนะคะ เพราะฉะนั้นเฉพาะเดือนพฤษภานะคะ ให้ดูแค่พฤษภานะคะ ก็คือวันอาทิตย์ วันอังคาร แล้วก็วันพฤหัสนะคะ วันอาทิตย์ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ โดยที่ไม่นับยี่สิบเก้า เพราะยี่สิบเก้าเป็นของเดือนที่แล้วนะคะ วันอาทิตย์ วันอะไรอีกนะ อังคารพฤหัส อังคารก็คือทั้งหมดเลย พฤหัสก็คือทั้งหมดเลยนะคะ หนูก็นับว่าทั้งหมดกี่วันก็จะตอบข้อสามได้นะคะ อ่ะ แล้วก็ข้อห้านะคะ เป็นนับปี มาลินีบรรจุเป็นข้าราชการครูตั้งแต่ ห้าสอง จนถึง หกหนึ่ง นะคะ หนูก็นับเป็นปีเลยว่าตั้งแต่ ห้าสอง มาจนถึง หกหนึ่ง เนี่ย มันเป็นระยะเวลาทั้งหมดกี่ปีนะคะ ก็นับเป็นปีแล้วก็ตอบได้เลย อ่ะ เพราะฉะนั้นสอง สองหน้าเนาะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด กับ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ วิธีการก็จะประมาณนี้นะคะ